สวัสดีค่ะ ฝากช่อง YouTube สุหันษาพาเพลิน แฟนเพจ สุหันษาพาเพลิน และแฟนเพจสุขกายสบายใจด้วยนะคะ วันนี้เรามาทานกระเพาะปลา กระเพาะปลาซื้อมาจากตลาดนะคะ เอฟ ซี ดู สี่สิบบาทค่ะ สิกินเบิร์ดบอมือนี่คือหลายคักแท้ เยอะมาก นี่ค่ะ เน้นๆเลยดูสิคะ นี่สี่สิบบาทนะคะ ร้านนี้ขายถูกมาก เพิ่งซื้อครั้งแรก เริ่มเลยค่ะ อืม จริงๆมีเส้นหมี่อีกถุงหนึ่งนะคะ แต่ไม่เอาใส่เพราะว่าไม่ค่อยชอบทานเส้นเท่าไหร่ รสชาติก็ใช้ได้เลย อร่อย อืม วันนี้ไม่ค่อยสบาย อยากจะกินอะไรที่มันร้อนๆ เพิ่งซื้อมาใหม่หมัดมา โอ้ยตายแล้ว อืม เพื่อน เพื่อนนะคะ ขออนุญาตเช็ดก่อนนะคะ ตะนายเจ้าของเนาะ กินจังใดดอกเว้ย อืม เงินตาย ปรุงไม่เผ็ดนะคะ พริกนิดๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ สี่สิบบาทถือว่าคุ้มมาก ถ้ามาทำเองก็คงจะไม่ได้ละค่ะ ไม่ใช่ไม่ได้แบบนี้ กะละมังนี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะเนี่ย กะละมังอันใหญ่มากอืมแม่ค้าเขาได้อะไรไหมเนี่ยอืม ขายแบบนี้กำไรอยู่ตรงไหนเนาะอืม มีเห็ดหอมด้วยนะคะ อืม มีเลือดหมู สั่งแม่ค้าว่า พี่เอาพิเศษ พิเศษเครื่องนะคะ เขาก็บอกว่า ค่ะ เท่าไหร่คะ สี่สิบบาทค่ะ เราก็นึกว่าเราฟังผิดหรือเปล่า สี่สิบบาทจริงๆเหรอ ทำไมมันได้เยอะจัง อืม เข้ากับบรรยากาศที่ ลมหนาวนะคะ รู้สึกอากาศมันเย็นแล้วแบบ ครั่นเนื้อครั่นตัวมาสองสามวันแล้ว หน่อไม้เขาก็หวานนะคะ น่าจะเป็นหน่อไม้สด เพราะถ้าเป็นหน่อไม้นะมันจะมีกลิ่นนิดนึง อยากจะไปหาซื้อช้อนใหม่ที่มันตักแล้วแบบ มันไม่หก อันนี้มันเป็นแบบนี้มันจะบาง ไม่ใช่มันบางนะคะ มันแบบ อยากให้แบบเหมือนช้อนเกาหลีค่ะ กลมๆ ตักแล้วพอดี พอดีเข้าคำ อืม แซ่บ เขาขายกระเพาะปลากับ ราดหน้าค่ะ ราดหน้าเขาก็น่าทานนะคะ น้ำข้น เขาทำแบบเป็นหม้อใหญ่ๆ ที่กระทะทองๆค่ะ แล้วก็เทเขาก็เท น่าทานมาก ว่าจะทำส้มตำแต่มันมีความรู้สึกว่า มันเหนื่อยๆอะค่ะ มันล้าๆ ก็เลย ซื้อที่แบบซื้อมากินได้เลย ไม่ต้องไปทำประมาณนั้น กระเพาะปลานี่ถึงตอน ไปงานเลี้ยงโต๊ะจีนอะไรอย่างนี้นะคะ บางบางที่ทำอร่อยอร่อยมากอร่อยจริงๆค่ะ ไข่นกกระทา สองลูก ช่วงนี้ต้องงดไข่ก่อนถ้าวันนี้กินไข่นกกระทาสองลูกแล้ว แต่ก่อนนี้มันจะมีเกี๊ยวห่อไข่นกกระทาค่ะโอ้อร่อยจริงๆ เขาขายไม้ละห้าบาทแต่ก่อนนี้จะมีสามลูก ห่อเกี๊ยวที่เขาทอดอะค่ะ แล้วก็ใส่กับน้ำจิ้มลูกชิ้น อร่อยมาก อืม สุจะเป็นคนที่ กินก๋วยเตี๋ยว หรือว่า กินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำแต่จะไม่ซดน้ำ จะชอบให้น้ำเยอะแต่ไม่ซดน้ำแปลกไหมคะ ก็คือแบบ จะแบบชอบแบบให้แบบใส่น้ำให้เยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอกินข้าวจริงๆจะไม่ค่อยซดน้ำจะไม่ค่อยชอบซดน้ำแล้วก็กินข้าวกินอะไรส่วนใหญ่ก็จะชอบกินแบบ เขาเรียกอะไรแบบเป็นอาหารแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็น ไข่พะโล้บางคนเขาก็จะเอาแบบเอาไข่ เอาน้ำแล้วก็ให้มันคลุกให้มันแบบฉ่ำๆแต่สุแปลกจะไม่เอาไข่เอาน้ำไปใส่คือกินแต่ไข่แล้วก็เป็นพวกหมูแต่ไม่เอาน้ำคือจะไม่ชอบ กินอะไรที่มันเอาเอาน้ำมาใส่ข้าวให้มันแฉะๆอะค่ะแต่ถามว่ากินเป็นแกงกินอะไร กินไหมกินแต่ว่า จะไม่เอามาใส่ให้ข้าวมันแฉะๆอย่างเงี้ยค่ะเอาถ้าซดต่างหากอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคค่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันค่ะไม่ซดน้ำแต่ปรุงนะคะปรุงเครื่องทุกอย่างแต่กินแต่เส้นกับลูกชิ้นกับผัก ส่วนน้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะเหลือ จะเป็นคนทานแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลย ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ก็คือมันมันทอนซิลมันอักเสบมันก็จะบวม แล้วมันก็จะครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ใช่โควิดนะคะ คือมันเป็นแบบทอนซิลอักเสบค่ะ มันก็จะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหนื่อยๆเพลียๆไม่ค่อยมีแรงนะคะ ก็เลย เอ่อไปซื้ออ่ากระเพาะปลาร้อนๆมาทานก็รู้สึกดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube สุหรรษาพาเพลิน แฟนเพจก็เพจสุหรรษาพาเพลิน และเพจสุขกายสบายใจนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ